สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำขนมปัง Homemade ไว้ทานเองกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เราทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ สูตรนี้นะคะสามารถทำกินเองได้ทุกเช้าเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะมีขนมปังแบบว่าเป็นอาหารเช้าเก๋ๆทานเองที่บ้านค่ะ มันก็มีบ้างนะคะ บางอารมณ์เราก็อยากจะรับประทานขนมปังบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดทำเองได้นะคะ ทุกคนมันจะดีมากๆ เพราะว่าเรารู้ว่าส่วนผสมอะไรเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วสูตรนี้ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ มีแค่แป้งกับน้ำก็ทำได้แล้วค่ะ เราใช้แป้งขนมปังนะคะ สองถ้วย เพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชา ใส่ด้านข้างข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปอีก หนึ่งช้อนชานะคะ อีกข้างหนึ่งอย่าให้โดนกันนะคะ เกลือกับยีสต์ไม่ให้โดนกันโดยตรงนะคะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำ สามส่วนสี่ถ้วยนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้อง เริ่มที่ สามส่วนสี่ถ้วยก่อนนะคะ ลองคนไปคนมาดูก่อน ถ้าเกิดว่าแป้งมันเข้ากับน้ำดีแล้วนะคะก็เป็นอันเรียบร้อย ถ้ายังไม่เข้านะคะ เห็นว่ามีฝุ่นแป้งแบบนี้ก็เติมไปอีกสัก หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คนคนคนให้เข้ากัน ไม่ต้องนวดเลยนะคะ สูตรนี้ก็ใช้พายคนไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดีนะคะ เราก็จะคนสักประมาณ ห้านาที สิบนาทีประมาณนั้นนะคะ ก็คือให้มันเข้ากันดี ให้เข้ากันเป็นอย่างดีนั่นเอง หลังจากเข้ากันเป็นอย่างดีแล้วก็ หาอะไรปิดไว้นะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ ก็เปิดมาดู แล้วก็ใช้พายนี่นะคะ กลับไปกลับมาแบบนี้กันนะคะ แทนการนวดค่ะ ก็ใช้พายกลับไปกลับมานะคะ ก็ทำให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีอีกนิดนึง เป็นการนวดนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้นวดมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช้พายพับไปพับมาแบบนี้ก็ประมาณสัก ห้า นาทีประมาณนั้น ห้า นาที สิบ นาทีเมื่อยก็พอนะคะ <laughs> หลังจากเออโอเค แป้งก็ดูเนียนดีแล้วประมาณนั้นเนาะ ก็ปิดฝาพักไว้อีกนะคะ เราก็ใช้พลาสติกคลุมนะคะ เอาผ้าคลุมไว้ในอุณหภูมิห้องอีกประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะกลับไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าเกิดบ้านใครอากาศเย็นนะคะเหมือนใครอยู่ต่างประเทศอากาศเย็นก็เอาวางไว้ในเตาอบนะคะ เตาอบที่ไม่ได้เปิดไฟอะเนาะ หลังจากที่พับแป้งกลับไปกลับมา ห้าถึงสิบ นาที คราวนี้เราก็เตรียมกล่องนะคะ ทาน้ำมัน เพราะว่าเราจะนำแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ได้พักข้างนอกแล้วนะคะ นำแป้งที่เราพักกลับไปกลับมาเนี่ยมาใส่กล่องที่ทาน้ำมันนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้น้ำมันมันทั่วๆแป้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะปิดฝาแล้วก็แช่ค้างคืนไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำอบในตอนเช้าเนาะ คืนนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเตรียมแป้งทำขนมปังของเรา เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะทุกคน ผสมแป้งใส่น้ำใส่ยีสต์ คนกลับไปกลับมา แล้วก็พัก แล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนขั้นตอนแล้วก็รายละเอียดการพักแป้งทั้งหมดไว้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนอ่านดูได้นะคะพอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็โรยแป้งนวลลงไปนะคะ เทแป้งส่วนผสมเข้าไป แล้วก็จัดให้เขาเป็นทรงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดไล่อากาศอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ จัดให้เป็นทรงแล้วก็หั่นเป็นส่วนๆตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราหั่นสี่ส่วน เพื่อนๆอาจจะหั่นแปดส่วนก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ ที่เหลือเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ก่อนนะคะ ในการขึ้นรูปก็พับม้วนไปม้วนมาแบบนี้นะคะแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราจะพักไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อน ในขณะนี้คือขนมปังยังเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะพักให้เขาเป็นอุณหภูมิห้อง เราก็จะนำเขาออกมาคลี่คลี่คลี่แบบนี้นะคะ ยืดยืดแล้วก็ม้วนม้วนกลมๆไว้นะคะ แล้วก็พักไว้แบบนี้เลย อันนี้เป็นการทำขนมปังแบบนี้ครั้งแรกของเรานะคะทุกคน แล้วก็พักไว้นะคะ เมื่อกี้เอาผ้าคลุมไว้ สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้เราก็จะขึ้นรูปน้องแล้วนะคะ ให้เป็นรูปแบบว่าขนมปังบักเก็ตนะคะ ขนมปังฝรั่งเศสเนาะ กดแบบนี้นะคะ แล้วก็พับให้เขาป่องกลางนะคะ เพื่อนๆก็จัดรูปทรงตามใจชอบเลยนะคะ ม้วนเข้าไปแบบนี้แล้วก็ทำให้เขาป่องตรงกลางเนาะ เพราะว่าขนมปังบาเก็ตหรือว่าขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะป่องตรงกลางแบบนี้เพราะว่าเอาจริงๆก็คือทำเป็นรูปกลมๆก็ได้ แต่ว่าเราจะทำเป็นบาเก็ต เป็นขนมปังกินอาหารเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้น้องเป็นรูปเรียวๆแบบนี้ป่องตรงกลางประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ทำให้เสร็จทั้งสี่ลูกเลยนะคะ เอ่อ กดเข้าตรงกลางนิดหน่อย แล้วก็พับ พับเข้ามานะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ปิดตะเข็บ แล้วก็ทำให้เขาป่องตรงกลางประมาณนั้นนะคะ เราก็ยังไม่เก่งนะคะ อันนี้ แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มเก่งแล้วนะคะ <laughs> ในการทำขนมปังค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ถาดนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ พักไว้อีก สามสิบ นาทีค่ะหลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ น้องก็จะขึ้นฟูแบบนี้ เราก็จะใช้มีดกรีดกันเลยนะคะ ใครจะมีมีดโกน มีดสำหรับกรีดขนมปังซาวโดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของเราก็มีมีดธรรมดาก็กรีดไปนะคะ เออ เราจะบอกเพื่อนๆว่าให้กรีดลึกกว่านี้นะคะ คือเรากรีดน้อยไปนิดนึงนะคะ เวลาอบออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะกรีดนี้นะคะ ให้ตั้งเตาอบไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ตั้งให้ร้อนรอไว้เลย พอกรีดเสร็จปุ๊บก็ฉีดน้ำนะคะ ให้ทั่วดีค่ะ อ๋อแล้วก็ต้มน้ำร้อนเตรียมไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถาดลงไปแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ มันจะเป็นการแบบ steam นะคะ เป็นการเหมือนนึ่ง มีไอน้ำประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ขนมปังของเราลงไป แล้วก็ปิดค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อนๆต้องลองดูถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเหลืองทองก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังบาเก็ตหรือว่าขนมปังฝรั่งเศสแบบง่ายๆของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะทุกคน ฟังเสียงดูนะคะ เป็นแบบว่าหนังกรอบเหมือนเหมือนขนมปังในร้านเลยเนาะ และแน่นอนนะคะว่าขนมปัง homemade มันก็จะมีรูปทรงหลากหลายนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือพอเปิดออกมาแล้วนะคะ มันหอมมากๆเลย เป็นหอมขนมปังใหม่ๆสดๆนะคะ มันมีความสุขมากเลยค่ะทุกคน พอหั่นดูด้านในนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือน sourdough เลยนะคะ และที่สำคัญรสชาติที่เราเอาเข้าแช่ตู้เย็นนี่นะคะ มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ เหมือนขนมปัง sourdough ค่ะ นี่นะคะ เนื้อสัมผัสของเราก็จะแบบว่ามีความเหนียว
Mm. Very good.
มีมีความเหนียวนุ่มนะคะ ก็เหมือนขนมปังบาเก็ตทั่วไปนะคะ
Yeah.
สามียังชมว่าอร่อยเลยนะคะทุกคน การอบขนมปังกินเองเป็นอาหารเช้านี่มันก็แบบว่ากิ๊บเก๋ดีเนาะ
Yeah.
แล้วก็รับประทานได้กับอาหารเช้าตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราก็ลองเทสให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำส้มบาซามิกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จิ้มจิ้มขนมปังแค่นี้ก็อร่อยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสลัดอะโวคาโดนะคะ มีอะโวคาโดมะเขือเทศ หัวหอมนะคะ ใส่น้ำมันมะกอก บีบมะนาว เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็กินกับขนมปังบาเก็ตของเราคืออร่อยมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำขนมปังสูตรง่ายๆแบบนี้ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบลองไปทำดูนะคะ เพราะว่ามันทำง่ายจริงๆค่ะ ก็เผื่อว่าอยากจะทานขนมปังเนาะ แล้วก็ทำกินเองได้นะคะ ในปริมาณที่พอรับประทานหมดในหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เอาออกมาอุ่นอีกครั้ง ก็ยังคงความสดใหม่เหมือนเดิมค่ะ ดีมากๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ